ยายก็ได้เวลานั่งกินข้าวใต้แสงเทียนแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่งก็เป็น ทอด เอียก็ฮอทดอกไก่ไก่งวงอะนะพี่น้อง กับบักพริกเป็นปาปริก้านะคะ ผักแพรวผักแพรวเด็ดเอาอยู่สวนกับผักสลัดอยู่สวนนี่แหละบ่งามดอกได้กินซ้ำนี่ล่ะ แล้วก็ <laughs> ลูกสาว แล้วก็ใบหัวเสือเนาะ ไปเห็นอยู่บ้านยาเบิ่งแกงเห็ดยายเอาแกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง แกงเอาต้มใส่ตู้เย็นไว้ล่ะพี่น้อง ว่าจะได้นั่งกินละพี่น้อง อืม ฮ้อน ตำบักหุ่งเผ็ดๆยายเฮ็ดวิดีโอคำไปโพดพี่น้องมันนั่น แสงมันเบิดแล้ว แสงเบิดแล้วบัดนี้ใส่ไฟไฟมันเป็นเหลืองๆ ตำบักหุ่งก็แซ่บแกงเห็ดก็แซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บมื้อนี้ อืม ไส้กรอกทอด ไก่งวงแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็แล่นนำแต่นำเห็ดเนาะพี่น้องบ่ได้มานั่งกินข้าวบ่ได้มาเมาเนาะ นำพี่น้องเลย เราก็ติดมือคือเก่า ถ้ายามเห็ดออกเลย แต่พัดใดดอกพี่น้องยายก็ได้บ่อยู่บ้าน ตั้งแต่บ้านได้เฮ็ดจองกับ บ่อยู่บ้านยาย เขาแต่ปลาเห็ด มื้อนี้ก็ไปมาได้นี่ละ แกงก็สิออกมาได้สองถ้วยนี่ละพี่น้อง แกงใส่หยังบ่เตี้ย ยายบักนาวเฮ็ดส้ม ผักอีตูบ่มียายก็ผักกะแยงใส่ มีผักกะแยงอยู่ในช่องฟรีซ แต่มื้อนี้โชคดีโชคดีได้แต่ดอกอ่อนๆ ดอกตูมๆพี่น้องค่ะ ยายเอามายายก็มาทำความสะอาด และก็ต้ม ต้มแล้วเอาน้ำถิ่มพี่น้อง เอาน้ำถิ่มแล้วยายก็เอาไปแช่น้ำเย็น กรุบกริบดีค่ะ สดร้อนๆจะค่ำกันนะพี่น้อง อืม ไว้สดร้อนๆเย็นซ้ำบัดนี้ แซ่บ เห็ดมันปูมานำ ข้าวก็ฮ้อน ตำบักหุ่งก็เผ็ด แกงเห็ดก็ฮ้อน <laughs> ผักแพรวอยู่สวนน่ะ แต่บ่มีซื้อกินว่าซั่นบ่แพง มีแล้วก็ลาวใส่ตัว ขาอ่อนๆ ได้เห็ดมันปูมานำ มันบ่หลายยายก็เลยถิ่มแกงเพิ่น ดอกนี้พี่น้อง ณตอนนี้คือเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เก็บเองกินเอง คลิปนี้ก็มาเจอกับยายแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยๆค่ะ